กวาง AB Normal เคลื่อนไหวเดือดอีกรอบหลังแม่น้ำหวานโพสต์เดือดรัวถี่ยิบ ต้องบอกว่าล่าสุดกวาง AB Normal นั้นก็ได้เคลื่อนไหวเดือดอีกรอบหลังแม่น้ำหวานซาซ่าโพสต์เดือดรัวถี่ยิบ เรียกได้ว่าจบไม่สวยเมื่อจู่ๆนักร้องดังอย่างกวาง AB Normal นั้นได้โพสต์สาเหตุเลิกภรรยาน้ำหวานซาซ่าโดยโพสต์ข้อความระบุว่าตามนั้นนะครับอย่าเพิ่งมโนกันไปเยอะชีวิตคนเรามันมีหลายมุมว่าจะเงียบแล้วนะว่าจะให้เกียรติฝ่ายหญิงเป็นคนพูดก่อนพอนิ่งหวานก็เอาข่าวมีนักษาบ้าบออะไรมาโวยกันอีกจะบอกให้ทุกคนทราบนะครับว่าเรื่องระหว่างผมกับหวานไม่ได้มีใครนอกใจและมีมือที่สามและในเวลาต่อมาแม่น้ำหวานนั้นก็ได้เคลื่อนไหวเดือดหลังลูกเขยกวาง AB Normal นั้นได้โพสต์จุดแตกหักลูกสาวโดยแม่น้ำหวานนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความคำคมตั้งแต่วันที่ลูกสาวประกาศเลิกกวางอาทิความดีของเราจะมีค่าเมื่อใช้ถูกที่ถูกเวลาและถูกคนมารยาทเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีการให้เกียรติคนอื่นก็เช่นกันสมองไม่มีไม่เป็นไรแต่มารยาทต้องมีนะคะไม่ว่าใครจะใจร้ายใส่คุณอโหสิกรรมให้เขาไปสุดท้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเองเวรกรรมทำงานไวนะหน้าที่แม่ไม่มีโอทีไม่มีโบนัสมีแต่ค่าตอบแทนคือรอยยิ้มของลูกสังคมเราไม่ค่อยต่างกันหรอกสันดานต่างหากที่ต่างกันและล่าสุดกวาง AB Normal นั้นก็ได้เคลื่อนไหวเดือดอีกรอบหลังแม่น้ำหวานซาซ่าโพสต์เดือดรัวถี่ยิบโดยเขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ายุคสมัยนี้จะเคารพใครสักคนมันไม่ใช่แค่ตัวเลขวันเกิดในบัตรประชาชนอีกต่อไปแล้วการศึกษาฐานะหน้าที่การงานหน้าตาทางสังคมความรู้ความสามารถและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความคิดและนิสัยสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้คนน่าเคารพ